จ๊ะ อี สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าไหทองคำนะคะ เจ้าของผลงานเพลงบ่ตัวกันมั่นสิตายบอค่ะ สวัสดี เอฟ ซี จ๊ะจ๋าไหทองคำทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามาอวยพรปีใหม่เนาะให้กับ เอฟ ซี จ๋าทุกๆคนเลย ปีใหม่ปีนี้นะคะจ๋าขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนช่วยเชียร์จ๋าจ๋ามาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ แล้วก็เริ่มตั้งแต่อยู่ครอบครัวไหทองคำเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ น่ารักมากจริงๆนะคะ ก็ทุกกำลังใจนะคะ เป็นแรงผลักดันให้จ๋าจ๋านะคะ พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ใน หกสาม เนาะ เดี๋ยว หกสี่ นะคะ เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามจ๋าจ๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ติดตามจ๋าจ๋าแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย